ครับวันนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูนะฮะข้อเปรียบเทียบระหว่าง power ตัว 1,200 กับตัว 2,000 ที่เป็น4 Channel ที่ราคาแตกต่างกัน 4,000 นิดๆนะฮะสวัสดีครับพี่กุ้งสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้ออกโทนเขียวๆหน่อยนะครับวันนี้ออกโทนเขียวๆ
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ
ครับ
ก็หน้าร้าน MC Console and Sound ในวันพฤหัส ที่ 16 กันยายน
16
2564
เอ๊ะทำไมเวลาเราออกคลิปทีไรใกล้หวยออกทุกทีเลยนะ
ใกล้หวยออกใกล้ๆก็วันนี้ เราก็ เขาบอกแล้วว่าเครื่องเสียงเนี่ยเดี๋ยวขอเกริ่นนำนิดนึงเครื่องเสียงมันเป็นอะไรที่เป็นความชอบ สไตล์ของใครก็สไตล์ของคนนั้น ความเป็นตัวของตัวเองนะคะแล้วก็ ในความชอบเนี่ยมันก็จะรวมไปทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นความชอบในเรื่อง ของสะสม หรือไม่ต้นไม้ เราก็นำมาประกอบกับ
วันนี้ก็มาประดับนิดหน่อย
การรีวิวในครั้งนี้
สวยจัง
ก็ ทุกอย่างถ้าทุกท่านมา FC มาหน้าร้านเนี่ยก็จะเห็นว่า MC เนี่ยจะเป็นร้านที่อยู่ในสุดท้ายของตลาดแล้วปลูกต้นไม้เยอะกว่าใครเพื่อนเลย
จนคิดว่าคนอื่นจนคิดว่าเป็นร้านต้นไม้แล้วมาขอซื้อ
เป็นร้านต้นไม้เป็นร้านขายต้นไม้ไม่ใช่
อ่า อ่าฮะ
ก็มาก็จะได้รับออกซิเจนกลับไปนะคะ
อ่า
เข้าเรื่อง วันนี้ก็ที่เห็นอยู่ตรงหน้าทุกท่านนะคะ แวะชมกันก่อนนะคะแวะชมรับสาระประโยชน์
อืม อืม
ที่น่ารู้
เพื่อที่จะได้ไว้ชั่งกิโลว่าจะเอ๊ะยังไงดีเนาะ
เพื่อ ชั่งใจ เป็นแนวทาง
ก่อนอื่นดีกว่าทั้งเห็นทั้งหมดนี้เนี่ยอธิบายก่อนว่ามันคืออะไรนักดีกว่า
มันเป็นตู้ซับเบสที่เราวันนี้เราจะเอามาเปรียบเทียบ
อันนี้ดีกว่ามีต้นไม้
ซับเบส15 นิ้ว
15 นิ้ว
หน้าตาเหมือนกัน
อ่า
หน้าตาของคนเรามันไม่เหมือนกันแต่หน้าตาตู้ลำโพงมันดันมาเหมือนกัน
แต่นิสัยอะไม่เหมือนกัน
แต่ มันจะไม่ใช่เทอร์โบแล้วมันก็จะไม่ใช่ BV แต่มันจะเป็นสูตรของ
อ่า
MC
อ่า
ก็ใช้ไม้หนา20 มิล
ตา
ตาหอ
ตาแม่ตาเอ้ยกี่เอ้ย
คืออยากได้เสียงเนี้ยก็ต้องใช้ตาหอ
อันนี้เดี๋ยวก่อนนะครับ ไม้อัดตาฮ้อสูต
สูตร MC
ร MC
โอ้ใช่
ดอก
ดอกก็ MC
โครงหล่อโครงปั๊ม
คงหล่อ
โครงหล่อนะ
ใช้คงหล่อ
หล่อโอเคกระเถิบมาครับพี่ เป็นนี้
ก็เป็นเราใช้กลางแหลมวันนี้เราใช้กลางแหลม8 นิ้ว
ไว้ทางกลางแรง
8 นิ้วเดี่ยว
8นะฮะ
8 นิ้วเดี่ยวเราก็ใช้โครงหล่อ
ใช้โครงหล่อวันนี้หล่อชุดหล่อวันนี้เขาเรียกว่าชุดหล่อนะครับ
เหมือนกัน หล่อ ใช่
นะฮะ
เดี๋ยว
อันนี้ไม้15เนาะ
เราใช้แค่15 มิล
ครับผม
จะได้ไม่ต้องยกหนัก
มา ถัดมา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 
ก็เราใช้ซับเบส2ใบใช้กลางแหลม2ใบ
อืม
นะแล้วก็เราใช้ปีคอร์สตัวเดียวเหมือนเดิม
อืม เอาละมาประเด็นแล้วพี่
หัวใจตอนนี้ก็คือ
พันเดี๋ยวนะผมขอถามแทนคนซื้อเลยดีกว่า 1,200กับ2,000เนี่ย ไอ้ที่บอกผมจั่วหัวไว้ตั้งแต่แรกว่าราคาแตกต่างกันเนี่ย 4,000 นิดๆเนี่ย
อืม
ทำไมถึงจะต้องใช้ถึง2,000เหรอพี่ ผมถามนิดนึง
อ๋อ ก็ถ้าเราใช้2,000 วัตต์เกินขึ้นไปเนี่ยมันจะทำให้
อ่า
power ทำงานไม่หนักแล้วมันเหลือๆอิ่มๆแต่คำว่าไม่หนักเนี่ยก็คือเวลาเราต้องการต่อยอดอย่างเงี้ย
อืม อืม
มันสามารถที่จะทำได้เลย
อ๋อเหมือนซื้อรถกระบะเครื่อง3,000ไว้ก่อน
อ่า
เผื่อแบบไปไหนไกลๆอะไรไกลๆ
เราอยากได้ใช้ซับ 18นิ้วเราก็ใช้ซับ 18นิ้วได้
อ๋อ ขอดูเครื่องในมันได้ไหมพี่กรุง
เครื่องใน
อ่า
เสียงสีเสียงตี
แปลว่า
ตับไส้พุง
อ๋อโอ้โหหม้อแปลงตัวเบลเลยนะ
อ๋อ มีหมูมีนี่หัวใจ ไอ้พวกนี้ไส้พวกนี้ไส้
สี่ channel ดูไงนะสี่ channel ดูยังไงนะ
ฮะสี่ชแนลเหรอนี่ไงหนึ่งสองสามสี่
อ่า อ๋อนะฮะอันนี้คือตัว2,000
อืม การเดินสายเห็นไหมเขาเดินสายเรียบร้อยมันจะไม่มีเสียงฮัมให้รบกวนให้น่ารำคาญ
อ่า อืม อืม อืม
นี่หัวใจ
power ไม่ใช่กระทะทอดไข่เจียว
อืมไม่มีเสียงจีไม่มีเสียงฮัม
ใช่ไหมครับ โอเค อ่า
เปิดไว้เลยก็ได้
เปิดไว้เลย
อืม
อันนี้ขอยกดูหน่อยได้ไหมดูอยากรู้ว่าเอ้ยไอ้1,200เนี่ย1,200เนี่ยกับ2,000เนี่ยแตกต่างยังไงกันข้างใน
อืมเล็กลงมาหน่อยหัวใจมันเล็กหน่อย
อ๋อ มันก็จะเล็กลงมาหน่อยอ่าฮะ
เหมือนหัวใจคน
มันก็จะเล็กแต่ว่าเรื่องการเดินสายเรื่องการเก็บรายละเอียดเรื่องการใช้อุปกรณ์เนี่ยก็ไม่ได้แตกต่างกัน
อืม
แต่แตกต่างกันแค่นี้เลย
หม้อแปลง
นะฮะ
ทองแดงแท้
อันนี้ก็คือสูตรใครสูตรมันแล้วกันผมไม่ขอเจาะลึกแล้วกันขอเก็บครับพี่กรุง
เออ ใช่ อืม
เดี๋ยววันนี้ผมจะขอ ในการ test ก่อนนะพี่กรุงทุกอย่างเนี่ยจะเหมือนกันหมด
อืม ใช่
เปิด volume ที่9โมงเหมือนกันหมด
อืม
ทั้งสองตัวผมจะให้ฟังว่า
อืม อืม
1,200เนี่ยเสียงเป็นยังไง
อืม
2,000เนี่ยเสียงเป็นยังไง
อืม
พี่กรุงแล้วแต่ว่าสมมติถ้าเกิดถามว่าชุดเนี้ย เนี่ยอย่างที่เราเห็นอยู่เนี่ย
อืม
8เดียวกับ 15อย่างเงี้ย
อืม อืม
จริงๆแล้วเนี่ย1,200เพียงพอไหมพี่กรุง
1,200เพียงพอ
อ๋อ1,200 เพียงพอแล้ว
แต่ เราลืมพูดถึง1,600 วัตต์
อ๋อ1,600 ก็มี
จริงแล้วใช่
ตัวนี้ใช่ไหมพี่กรุง
ใช่อย่างที่คลิปที่แล้วเราบอกไปแล้วมันมี1,200 1,600แล้วก็2,000
อ๋อ
มันจะเป็นสามแล้วก็สี่ channel
แล้วแตกต่างกันเยอะไหมพี่กรุงราคาสมมุติว่าจาก 1,200เนี่ย
อ๋ออันนั้นใช่ไหม 1,600อันจาก1,200เป็น1,600มันก็2,000กว่าบาท
อ๋อ 2,000 กว่าบาท
แต่ถ้าจาก 1,600เป็น2,000ก็เพิ่มอีก4,000กว่าบาท
อืม
มันก็ไล่กันไป
นะฮะก็คืออันเนี้ย กับอันเนี้ยคือเพิ่ม4,000กว่าแต่ถ้าสมมุติว่าอันเนี้ยจริงๆมันก็แพงขึ้นกว่าไก่นี้แค่
ใช่ ใช่ใช่
2,000 ถ้าเปรียบเทียบกันง่ายๆสั้นๆนะ
อืม แล้วสามกับสี่ channel เราก็ทำอยู่แค่สามขนาด
อ่าฮะ นะครับ
สามขนาดนี้เอง คือ ทุกวันเนี้ยพอคลายล็อกแล้วเนี่ย
อืม
ถามว่าทุกคนก็ต้องมีเงินที่ต้องหมุนเวียนไปใช้จ่ายนู่นนี่นั่น
อืม
นะคะก็ในความจำเป็นเนี่ยถามว่าเครื่องเสียงเนี่ยมันเป็นอะไรที่ เขาเรียกว่า มันจะต้องมีอ่ะมันจะต้องมีเพื่อ ถ้าให้กำลังใจมันก็ให้กำลังใจเราได้
ก็แบบเวลาแบบทำงานเหนื่อยๆกลับมาเปิดเพลงฟัง
แล้ว MC เนี่ยคือเราต้องยอมรับเลยว่า ตั้งแต่โควิด ก่อนโควิดหลังโควิด เหมือนกับคนรักกันอ่ะ
อืม
คือเราไม่เคยที่จะห่างหายไปจากช่อง ซึ่งช่องลองเที่ยวดูเนี่ยถ่ายให้อาทิตย์ละครั้ง ในวันพฤหัส ก็เราก็เหมือนคนรักอะเนาะเราเป็นร้านที่เสมอต้นเสมอปลายมากเลยไม่เคยผุบผุบโผล่โผล่ไม่เคยหลบหน้าหลีกลี่หนีหายไปไหนเราก็จะมาพบเจอกับทุกท่าน หน้าช่องลองเที่ยวดูเนี่ยอาทิตย์ละ1ครั้งนะคะหรือว่าจะอาจจะมี special พิเศษหน่อยภาคพิเศษก็อาจจะมีอาทิตย์ละ2ครั้ง
อ่า แล้วแต่เนาะแล้วแต่โอเค
มันแล้วแต่คือแล้วแต่อารมณ์
อ่า
แล้วก็คือเราอยากจะบอกว่าการที่เราจะเป็นคนรักกันเนี่ยนะหรือจะเป็นครอบครัวเดียวกันเนี่ย ความใส่ใจความไว้เนื้อเชื่อใจความมั่นใจ หรือว่าความเสมอต้นเสมอปลายเนี่ย ถามว่ามันก็ดีกับคนซื้อใช่ไหมคะไอการที่เราเอามาเปรียบเทียบเนี่ยเพื่อให้ FC ได้เห็นนะคะได้เห็นถึงภาพความเป็นจริงว่า MC เนี่ย คือเราเน้นด้านบริการ
อืม
แล้วก็เราสามารถให้ลองเสียงได้ตลอด นะคะเปิดทุกวันนะคะก็ใครที่อยากจะสอบถามกันเข้ามาก็สอบถามมานะคะเราไม่ได้ปิดกั้นแล้วเราก็รับแล้วก็ทุกคอมเมนต์เราอ่านแล้วเราก็พยายามจะตอบ สาระประโยชน์ทุกท่านที่ได้รับตลอดต่อเนื่องมาตลอด2ปีเนี้ยเรารู้เลยว่า FC เนี่ยได้รับเต็มๆ FC มาเนี่ยไม่ต้องพูดเลยไม่ต้องพูดมากเลยคืออยากได้ชุดไหนเนี่ยคือสามารถลองเสียงได้เลย
อืม
ไม่ต้องจัดโปร10ชุด5ชุดไม่จำเป็นนะคะขอบอกเลยว่าไม่จำเป็นสิ่งนี้มันไร้สาระมากคือถ้าเน้นงานคุณภาพเนี่ยฟังจริงๆแล้วก็ ฟังให้มันสบายหูนะคะ
อืม
ดูให้สบายตาแค่นั้นเองนะคะขอฝากผลงานเอาไว้นะคะขอทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเหลือกินเหลือใช้ในวัน ที่16นะคะโชคลาภก็ขอให้มีแล้วก็ร่างกายแข็งแรงทุกท่านขอบคุณนะคะ
ครับโอเคก็เดี๋ยวเรามา test กันดูนะครับว่า1,200กับ2,000เนี่ย ในเงื่อนไขเดียวกันตู้เดียวกันแบบเดียวกัน มีอีกเรื่องนึงฮะเดี๋ยวถ้าเกิดใครอยากไปพูดคุยใน ไปช่วยกันติดตามในเพจ Facebook ใน ช่องลองเที่ยวดูหน่อยนะครับเพื่อเราจะได้คุยกันเนาะอาจจะได้คุยกับพี่กรุงได้มากกว่านี้นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเทสกัน ครับเดี๋ยวเรามาฟัง 1,200 4 Channel เงื่อนไขเหมือนกันเปิดวอลลุ่มไว้ตรงกลางให้หมด นะครับ